อยากแย่เชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเรานี่ คิดว่าน้าแกน่าจะวิ่ง 2-3 สดนี่ เต็มหมดแหละ แล้วเดี๋ยวข้างๆนี่ก็คือน่าจะวิ่ง ยังไงอะ <laughs> ตอนแรกนะคะ คือสารภาพเลยค่ะบอกให้น้าแกวิ่งข้างหนึ่งข้างนาทีก่อน เพราะงานเรายังเยอะอยู่ งานคิว ยังไป จริงๆเมื่อเช้าส่งไลน์ไปหาพี่ผู้จัดการแล้วบอกว่า เดี๋ยวพี่แกดูคลิป ตอนเย็น น่าจะรู้แล้ว <laughs> แต่กล้องให้แกโทรหานายหัวใหญ่ไปเลยคุยไปเลยหนูไม่รับผิดชอบแล้ว แกบ่นแล้วแกบอกว่าแกจะให้มาตรงนี้ก่อนแล้วทีเนี้ยคือตรงนี้ก็เร่งตรงนู้นก็เร่งแต่ตรงนี้งานคิวใช่ไหมคะ180ไร่ของเราอะงานคิวก็คือเราต้องการ ให้งานคิวของเราอะมันรันไว้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ยคือเขาก็แค่ระหว่างต้นเขาตัดได้ เขาไม่ได้ <laughs> เราก็เลยไลน์ไปบอกพี่ผู้จัดการบอกว่าพี่โทรหาหนึ่งในหัวใหญ่หนูเลย หนูโทรศัพท์มีปัญหานิดนึงจริงๆคือ เอานะให้เขาคุยเราก็ให้ไปกดดันในหัวใหญ่เอง จริงๆงานนู้นนะมันเป็นงานแกนะแกรับเองนะแล้วเราก็ค่อยรับต่ออะไรเงี้ยว่า เราทำต่อ ทีนี้ช่วงนี้แกป่วยโอ้ยเสียงดัง ฟันลากยาง แกไม่ใช่ป่วยเลยหรอกตาแกไปลอกตามาแกแก่แล้วแกมองไม่ค่อยเห็นแกอ่านไลน์ไม่ได้ เล่นโทรศัพท์เล่นอะไรไม่ได้แล้วก็เลย แล้วทีนี้แกด้วยความ เฮ้ยวัยรุ่นวัยเกษียณเนี่ยนะคะเวลา เล่นไลน์เล่นเฟซเล่นอะไรไม่ได้เนี่ย ดูอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ หงุดหงิดงงแงงนิดนึงด้วยความที่ เขา ปกติเขาจะเวลาเจ้ายักษ์มีปัญหาอะไรเนี่ย เขาจะขับรถไปเองจะขับรถกระบะไปเองนะคะ ไปซื้อนู่นซื้อนี่เขาทำเองหมดแหละ แต่ช่วงนี้คือ ตาไม่ดีไปลอกตาแก่ๆแล้ว แล้วที่บ้านก็ไม่ให้ขับรถแล้วไง จะไปไหนก็มีคนขับรถให้แกก็เลยแบบรู้สึกแบบ อาจจะ อะไรอ่ะ คือคนเคยออกเคย ทำอะไรเองได้นะนี่ก็ทำเองได้แหละแต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็น ต้องรอลูกรอหลานให้ช่วยขับรถให้ไปนู่นนี่ให้แกก็เลยรู้สึกแบบ อาจจะเหงาๆว่ามั้งคะทีนี้ก็เลยแบบ มาลุกๆกับเจ้ายักษ์ วันก่อนโทรบ่นน้าคนขับน้าคนขับเล่าให้ฟัง ว่าน้าคนขับไม่ ไม่นี่งานไปเคลียร์งาน น้องขับผมก็ไม่รู้พูดไงผมก็เลยเฉย น้องขับนอยแล้วแกบอกผมจะไม่อยู่แล้วนั่น เราบอกเฮ้ยอะไรนะ เราก็เลยแบบ บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวนะจัดการตามที่หนูบอกเงียบไปเลยเดี๋ยวหนูจัดการเอง เพราะว่า คือแกน้อยนะปกติแกอยู่แกไม่เคยโดนบ่นอะไรเงี้ยเพราะว่า น้าแกก็ดูแลรถดีอะไรดี ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่มีปัญหานะน้าคนขับเนี่ย แกทำงานส่วนไหนแปลงไหนแกเก็บตังมา หมายถึงว่าตอนตากล้องไม่ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยแกจะเก็บมาครบทุกบาทแหละแกทำงานกี่โมงกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แกเก็บตังค์มาให้ครบ แกไม่เคยหลอกแหลกอะไรประมาณนี้เรื่องรถเรื่องอะไรแกก็ไม่มี แล้ว ในหัวใหญ่ที่บ้านก็ไม่เคยบ่นแก มีเมื่อวานวันก่อนนะส่วนหนึ่งแกบ่นนิดนึงแกบอกโทรมาหาผมบ่นผมว่าผมไม่เคลียร์งาน แกบอกแล้วผมจะเคลียร์ยังไงมีรถอยู่คันเดียวแล้วฝนมันตกก็ทำไม่ได้แกบอกอย่างงี้ กลายเป็น นอยนะคนขับนอยค่ะนอยนิดนึง ตากล้องขี้เกียจคุยผู้จัดการที่ผู้จัดการสวนนู้นนะคะ180 ไร่วันนี้ก็ เลยบอกแกเดี๋ยวพี่โทรเข้าเบอร์ในหัวใหญ่เลย ให้แกรับรู้หน่อยว่านั่นน่ะ งานแกเป็นคนรับเองนะ ให้แกรับไปแกอย่ามาแบบ แปลงนี้ก็จะเข้าแปลงนู้นก็จะเข้าบอกซื้อรถเพิ่มอีก3 คันไป เงียบวันนั้นเงียบ แกก็เลยแบบเนี่ยแหละค่ะ มันหลายๆเรื่อง มันพูดยากนะคะมันเป็นหน้าฝน งานมันไม่ทัน ไม่ใช่อะไรแล้วปีนี้นะคะฝนตกเร็วมาก เร็วแบบงานเราแบบโอ้โห ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าลำลาบนะคะลำลาบมาก ทำอะไรไม่เป็นแบบตามที่คิดเลยเราคิดว่าเดี๋ยวเราไปแปลงนู้นก่อนสิ้นเดือนเราเสร็จแน่หรือไม่ก็เสร็จสิ้นเดือนเราเข้าตรงนี้ คืออย่างน้อยๆฝนตก เนี่ยน้ำคนขับก็อยู่ไป10 วันละ น่าจะ10ละหรืออาทิตย์นึงไม่แน่ใจอะเดี๋ยว ตั้งแต่กลับมาจากแปลงนู้นนะคะที่ทำได้2 ชั่วโมงอะ ถ้าเกิดฝนไม่ตกอะ แปลงนู้นอะ ต้องเสร็จแล้ว180 ไร่อะค่ะ อย่างน้อยๆต้องเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เราก็มาเข้าแถวนี้ได้แล้วอะไรเงี้ย กลายเป็นแบบไอ้นี่เลย ลำลาบแล้ว ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาก็ อย่างว่าแกคนเหงานาน ไลน์มาแล้ว ที่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ๊ยลายเหลือเกิน แล้วทีนี้ก็เอาพูดต่อ ก็เลยแกก็แบบเนี่ยค่ะ เราเข้าใจแกแหละแก ไม่คล่องตัวเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยแกก็เลยรู้สึกแบบ อาจจะไอ้นี่ ลูกๆหลานๆลำบากนิดนึง ไม่ลำบากอะไรค่ะแกก็ แกเหงาเอาง่ายๆเลย คนแก่ ปกติคืออย่างเราเข้าใจแหละแกเคยขับรถไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ย ไปไหนเองได้ไปซื้อน็อตเดี๋ยวไปซื้อให้ไปนู่นไปนี่ไปซื้อเองนั่งดูรถทำรถ คนขับทำรถอะไรแกยืนดูแกมานั่งดูน็อตขาดน็อตตัวไหนขาดทั้งที่จะลืมมั่งก็เถอะต้องจดให้ละเอียด เขาไปซื้อให้ได้หมดแหละ ไปเมาท์มอยกับพรรคพวกเพื่อนฝูง วัยรุ่นวัยเกษียณด้วยกัน กลับมาชีวิตก็มีความสุขแล้วพอช่วงหลังนี่คือไปลอกตามมานี่จบเลย ไปไหนเองไม่ได้อย่างที่บอกค่ะลูกหลานต้อง ขับรถให้ตลอด นินทาระยะประชันชิดเลยเนี่ยอันนี้เดี๋ยวพี่ผู้จัดการก็ดูคลิปตอนเย็นก็เห็นนะคะแต่ว่าตอนช่วงยังไม่เย็นเราไม่ลงตอนเย็นเดี๋ยวแกก็ รู้แหละว่าตากล้องอ่ะ ปลิ้นไปแล้ว <laughs> ให้แกโทรหาผู้ใหญ่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวไม่เกินเชื่อเถอะกลับบ้านไป แกต้องเดินมาคุย ว่าเดี๋ยวเข้าแปลงนู้นหน้าเลย ให้แกรับหน้าเอง แกจะได้ไม่เหงา แกล้งคนแก่ แล้วตากล้องก็ไหลไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเลยเนี่ย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกัน คลิป หน้านะคะยักษ์ใหญ่เฉียด90ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะตอนนี้คือ ตากล้องขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดผิดพลาดอะไรไป ไม่รู้เรื่องอะไรไปมั่งก็ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ